ผัดเห็นอยู่น้ำหูผัดผัดลายเนาะผัดอยู่น้ำตัวจริงผัดอยู่ลายเนาะ
อืม สองอันนึงเนาะเนี่ยเบิดละสิไปอันนี้เอ้า
โอ๊ะเบิดตัว
ให้คุณผู้เดียวบัดนี้สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกเลิฟเลย
เอาไป
อืม
มันบริกีที่ก็
เอ้าคมเลยดีนี่ก็งอกแงกอยู่แต้มชิ้น
ก็บุขี่รถให้จันขี่รถไปคือย่างไป
โอ้มันขี่ไปเลยแล้ว
ฮะ
มันขี่มันก็ไปเลยล่ะ
ขี่กันมันจะไป
ไปหามันทำไมจ๊ะ
หาไผ
โอ้มัน เอฟ ซี ตัวป่วนนี่ล่ะ
จะมีเอฟซีตัวปวดหลายดู
มีคอมเมนต์แบบบ่เหมาะสมก็มีว่าไปเรื่อยๆหั่นล่ะ
ให้เขาเผาให้
ฮะ
เอฟซีก็ให้เขาเผาให้
อืม
มันป่วนรถมันป่วนไปซะ
ป่วนมาเลยจ้าป่วนมาเลย
ตอนพ่อถามเขาอยู่อ่ะอันอันไม่เถาไปตัดอยู่ห่านแหละ
อืมฮันซีนูเนาะ
ไม่ค่อยซื้อกันค่ะ
สื่อสติงขอบคุณค่ะ
แซ่ใช่เนาะ
คุณจอกไปซิว่านี่จอกกินน้ำไปซิว่าแม่จอกกินน้ำนี่จอกโอ้ไปขึ้นหลักหลายอันครับกินคุณกินน้ำ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ โสดจ้า โสดจ้า ก็ตัดเสียงสีดำแม่ไหลสด
เรื่องเรื่อง เขามีเรื่องยังสิบอกเจ้า
หนึ่ง
ว่าว่ามันขี้เยี่ยวกะ กะ กะไป ก็บ่ต้องมา เขาว่าว่าบ่ต้องบ่ต้องมาใกล้
หมดเลย
เอาแล้วบ้าวอกล่ะ
เราเป็น
มันขี้เยี่ยวขี้เยี่ยว
พี่บ่าวตุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ตุ้ย มาให้กำลังใจน้องเอี้ยงนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะกำลังใจที่มาแวะคือว่าลืมส่องน้องเอี้ยงเลยสะดอก ขอบคุณนะคะ สาวเอี้ยงจ้าว่าซั่นจ้าสบายดี แซ่จ้าขอบคุณมากๆค่ะพี่ตุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ตุ้ยที่แชร์ให้น้องเอี้ยงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะสี่กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมมาแวะทักทายกันด้วยค่ะเด้อพาเลาะพาย่างไม่ได้มือมันย่างเป็นโพด ไปหันไปนี่อยู่แล้วมาเบิ้งน้องอ่องหยิบจักร มาดูวิธีน้องอ่องหยิบจักรนะคะ ทุกคน
มันถูกวิธีไหมจ๊ะ
ตัวน้อยแต่สาย ฮะ
มันถูกวิธีไหม
ถูกวิธีไหม
มาดูซิว่ามันถูกวิธีบอก มันสิออกมาเป็นเสื้อบ่หรือเป็นหยัง
สวัสดีครับ เป็นเสื้อหรือเป็นอะไร
ไป